โอเคค่ะ อย่างที่บอกนะ เราจะใช้เวลาอย่างรวดเร็วภายในไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะ เพราะว่าการไลฟ์สดเนี่ยมันเรื่องแบตเตอรี่ด้วยเนาะ แต่ว่าโอเค ถ้าเราดูผ่านมือถือไม่ได้ดูผ่านโน้ตบุ๊กนะ มันไปไหนมันก็ดูได้นะคะอ่ะ เริ่มเลยนะคะ เกี่ยวกับการทำคศสองครูหมีระบุชัดเจนว่าเป็นรอบเมษาหกสี่ในการตั้งกลุ่มอบรมนะอ่าเพราะว่าต้องการกระตุ้นให้พวกเรารู้ว่าเมษานี้ยื่นได้แล้วนะ แต่ถามว่าผู้อบรมของเราเนี่ยต้องยื่นเมษาหมดเลยไหมไม่เนาะเพราะว่าเบื้องต้นเมื่อเช้าที่พวกเราดูแล้วนะว่าเพื่อนๆแจ้งมาเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะไม่เหมือนกันเลย แต่ที่แน่ๆก็คือเริ่มต้นทำตอนนี้บ้าง เริ่มต้นทำไปอีก เดือนตุลาบ้าง แล้วก็อีกปีหน้าปีไหนก็มี นะคะ ทีนี้เรามาดูหนังสือสั่งการเกี่ยวข้องค่ะ เกี่ยวกับการทำคศสอง ทุกคนได้ไฟล์ไฟล์เหล่านี้อยู่แล้วนะนะ อันดับแรกเลยก็คือในเรื่องของวสามสิบตัวนี้นะคะอ่ะวสามสิบเนาะ เดี๋ยวคุณหมีจะลากลงให้ก่อนนะ ตามสเต็ปกัน อ่าพูดถึงเรื่องไหนคุณหมีจะลากอันนั้นให้ดูก่อนนะคะอ่ะวสามสิบเขาพูดแบบนี้ นี่ค่ะ มานานแล้ว มาตอนไหน มาตอนที่ครูเริ่มทำคศสองรุ่นแรกๆกันนะคะ รุ่นที่ทำตอนเมษาหกหนึ่งค่ะ หนังสือก็มาตั้งแต่ตอนหกศูนย์เห็นไหมคะ มาล่วงหน้าเป็น ปีเลย เป็นครึ่งปีเลยนะคะวสามสิบทุกวันนี้ยังใช้อยู่นะ ไม่ได้ยกเลิกแต่อย่างใดนะ เป็นหนังสือสั่งการนะคะอ่ะเขาก็อ้างระเบียบอ้างอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยเห็นไหมคะอ่างานตั้งแต่เขาอ้างตั้งแต่เรื่องของการทำวิทยาฐานะของครูเทศบาลปีสองห้าห้าศูนย์แล้วตัวเดียวกันเนี่ยประกาศกทตัวเนี้ยเขาบอกว่าให้อนุอนุโลมใช้กับอบตอบจด้วยนะคะอ่าเสร็จแล้วก็มีประกาศอื่นๆอีกนะคะปีสี่เก้าเนาะอ่ามาตรฐานทั่วไปของงานบุคคล ทีนี้เขาก็ส่งมาส่งวทหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ส่งคู่มือการประเมินหนึ่งสองสามสิ่งที่เขาส่งมาให้เรานะอ่า ดังนั้นถามว่าไฟล์ต่างๆที่วันนี้ครูหมีจะเอาให้ทุกท่านเนี่ยครูหมีนั่งพิมพ์คิดเองหรือว่าเอามาจากไหนเนี่ยที่มาคือมาจากหนังสือวสามสิบนะคะ ซึ่งเขามีอยู่จำนวนห้าสิบสี่หน้า ในห้าสิบสี่หน้าพวกเรามาเลื่อนดูนะเขาก็จะมีเห็นไหมคะมีวทหนึ่งให้ครูหมีก็แค่เอามาพิมพ์ให้เป็นไฟล์ Word เฉยๆแล้วก็เอามาให้พวกเรานะคะแล้วก็มีจนถึงวทสี่เลยนะแล้วก็นี่คือการเกณฑ์ลงคะแนนนะ เกณฑ์ลงคะแนนแต่ละด้านแต่ละด้านโอเครายละเอียดกันดูเดี๋ยวเราค่อยไปดูประกอบในขณะบรรยายอีกทีหนึ่งช็อตแรก อยากรู้ตัวก่อนว่าตัวเองมีสิทธิ์ประเมินหรือยังนะคะ คุณสมบัตินะคะใครที่เป็นครูมาแล้วไม่น้อยกว่าหกปีนะคะสำหรับวุฒิปตรีนะ สำหรับปตรี คำว่าเป็นครู เราไม่นับวันบรรจุเรานับวันที่เป็นคศหนึ่ง คศหนึ่งยังไม่ใช่วิทยาฐานะ คำว่าคศหนึ่งคืออะไรคศหนึ่งเนี่ยอ่าคนคนเป็นครูเนี่ยเขาก็จะจ่ายเงินเดือนแบบนี้เนาะเงินเดือนครูผู้ช่วย เงินเดือนระดับครูผู้ช่วยเขาเรียกว่าเป็นระดับของเงินเดือนว่างั้นเถอะระดับครูผู้ช่วยนี่คือระดับบรรจุใหม่แต่ตำแหน่งของเราที่บรรจุใหม่ๆเขาเรียกพวกเราว่าครูผู้ดูแลเด็กนะในบัตรประวัติจะปรากฏคำว่าครูผู้ดูแลเด็กก็ก็คือครูนั่นแหละแต่เขาเรียกให้มันต่างจากครูโรงเรียนนะอย่าไปน้อยใจนะมีคำว่าครูแล้วมีคำว่าผู้ดูแลเด็กอยู่ข้างหลังแต่นั่นคือชื่อตำแหน่งแต่เวลากินเงินเดือนกินเงินเดือนอันดับครูผู้ช่วยค่ะ แล้วครูผู้ช่วยเนี่ยจะต้องโดนประเมินเข้มสองปีนะคะพอประเมินทุกๆสามเดือนนี่คือหลักเกณฑ์เก่านะประเมินทุกๆสามเดือนเนาะจนครบแปดครั้งหรือสองปีสองปีปุ๊บเนี่ยเขาก็จะแต่งตั้งให้ท่านเป็นครู อ่าทีนี้ตำแหน่งเดิมของท่านคือครูผู้ดูแลเด็กเนี่ยพอครบสองปีเนี่ยผู้ดูแลเด็กหายไปจะเหลือแค่คำว่าครูค่ะ ดังนั้นพอเราจะทำวิทยาฐานะเนี่ย เขาให้นับจากวันที่ท่านเป็นครูดังนั้นก็คือนับจากวันที่เป็นอ่าที่ท่านเริ่มกินเงินเดือนคศหนึ่งอะค่ะ พอเป็นครูปั๊บเนี่ยการกินเงินเดือนคือกินระดับคศหนึ่งละไม่กินระดับครูผู้ช่วยละนะคะ เรากินครูคศหนึ่งไปเรื่อยๆจนกว่าท่านทำคศสองเสร็จท่านก็จะกินเงินเดือนครูอ่ากินเงินเดือนระดับคศสองเงินเดือนระดับคศสามคศสี่ถึงคศห้าค่ะนะคะอ่ะทีนี้เวลาจะนับกันทำผลงานเขานับวันที่ท่านเป็นครูดังนั้นเมื่อเช้าที่คุณหมีถามว่าวันบรรจุนะคะมันก็คือวันที่ท่านบรรจุนะคะแต่บางคนมาตอบเป็นวันวันที่เป็นคศหนึ่งอ่ะอ่านี่ทำให้คุณหมีอาจจะตอบคำถามในการนับปีให้แต่ละท่านอ่ะผิดพลาดนะดังนั้นเรามาดูดูให้ชัดๆนะว่า เวลานับระยะเวลาทำงานเนี่ยทำไมคุณหมีต้องถามวุฒิเพราะว่าเขาระบุวุฒิไว้นะ นับวันจากที่ท่านเป็นคศหนึ่งแล้วเนาะหรือว่าเป็นครูนะอ่าคศหนึ่งนะ ถ้าปตรีนะถ้าปตรีนับไปหกปีนะอย่างนี้นะหกปีสำหรับคนที่มีวุฒิปตรีแต่ถ้าท่านไปเรียนปโทมาเราลงทุนเสียเงินเรียนปโทเพื่ออะไรเพื่อปรับเงินเดือนแต่บางคนเรียนช้าปรับเงินเดือนไม่ทันก็เอามาลดตอนทำคศได้เห็นไหมคะท่านทำไวกว่าเพื่อนที่จบปตรีไปสองปีนะถ้าใครจบปโทให้นับจากวันที่เป็นคศหนึ่งมาสี่ปีนะ มีอีกใครเรียนจบปเอกมาให้นับแค่สองปีค่ะนะนับจากวันที่ท่านเป็นครูมาเนาะเคสนี้เราจะหายากนิดหนึ่งแต่ทั่วประเทศมีเคสนี้อยู่นะอ่ะส่วนเคสที่สากลและนิยมใช้ก็คือ เรียนปโทแล้วเอามาลดกันแต่บางคนก็ไม่เรียนด้วยอายุด้วยแบบเขาเรียกว่าภาวะคือไม่อยากเครียดอ่าเขาก็อยู่ปตรีไปก็นับหกปีนะชัดเจนนะดังนั้นทุกครั้งที่ถามว่าจะทำปีไหนคะคุณหมีต้องถามกลับทันทีว่าบรรจุวันไหนแล้วก็วุฒิอะไรอ่ามันจะทำให้แต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนบรรจุธันวาห้าเจ็ดเหมือนกันแต่ไม่ได้ทำพร้อมกันตอนเมษาหกสี่เห็นไหมใครที่บรรจุห้าเจ็ดแล้วปโททำเมษาหกสี่นี้เป็นครั้งแรกแล้วจะมีคำถามขึ้นมาว่า เมษาหกสี่ที่จะถึงเนี้ยยังไม่ค่อยพร้อมเลยเนาะบางคนอาจจะด้วยเรื่องเครียดส่วนตัวในครอบครัวบางคนอาจจะเครียดเรื่องหน่วยงานเรื่องผลงานบางคนคือต้นสังกัดยังไม่ให้ทำอะไรอย่างเงี้ยเออ ขยับได้ไหม ขยับได้อีกหกเดือนค่ะเมษาหกสี่นี้ใครที่ใครที่บรรจุธันวาห้าเจ็ดและวุฒิปโทนะเมษาหกสี่นี้หากท่านใจเย็นพอและคิดว่ายังไม่ทำนะ ท่านสามารถทำได้อีกครั้งหนึ่งคือตอนตุลาหกสี่ครั้งสุดท้าย หากตุลาหกสี่ท่านยังไม่ทำท่านไม่มีสิทธิ์ทำวิทยาฐานะเกณฑ์เก่าแล้วนะแล้วทำยังไงก็ต้องไปทำเกณฑ์ใหม่ค่ะนะคะอ่ะอย่าให้พลาดถ้าเป็นไปได้อย่าให้พลาด แล้วถ้าเป็นไปได้ขอให้ทุกท่านพยายามทำในรอบที่หนึ่งของตัวเองให้ดีที่สุดนะแต่ถ้าไม่พร้อมจริงๆก็อย่าดันทุลังค่ะเดี๋ยวมันงานไม่ดีมันก็อาจจะพลาดอาจจะแบบประเมินไม่ผ่านได้นะแต่ครูหมีคิดว่าพวกเรามีการเตรียมความพร้อมตอนนี้เราอยู่เดือนไหนคะมกรา การเตรียมเนี่ยงานนะที่วันนี้จะให้ทุกท่านนะไฟล์ตั้งแต่ไฟล์ที่หนึ่งนะจนถึงอันนี้เขาเรียกว่าเป็นกระบวนการธุรการของมันเนาะหนังสือโต้ตอบกันร่างวทการทำแบบลงคะแนนให้กรรมการการทำอ่าคำนวณคะแนนทำรายรายงานประชุมใบป่าหน้าอย่างเงี้ยครูหมีใช้เวลาเมื่อคืนหลังจากที่เดินทางจากที่ทำงานมาถึงบ้านแล้วน่าจะประมาณ เกือบสามทุ่ม ทำถึงประมาณสักสี่ทุ่มเสร็จละ ชั่วโมงเดียวนะดังนั้นพวกเราตอนนี้อยู่เดือนมกราไปยื่นวันไหนหนึ่งเมษาทันเยอะแยะพวกนี้นะทันเยอะแยะนะมันจะไปติดตรงคนไม่รู้ฝาเวลาเราไปยื่นแล้วเออครุฑไม่ได้ระยะห่างไม่ได้หรือหากรรมการไม่ได้เอาหนังสือเราไปดองบ้างแก้คำผิดคำถูกเออนี่แหละนี่คือความยาก ที่เมื่อคืนคุณหมีทำรวดเดียวชั่วโมงเดียวก็คือไม่มีใครมาติงไงนั่งทำคนเดียว <laughs> อันนั้นเป็นกำลังใจให้พวกเรานะ โอเคเรากลับมาที่เกณฑ์ค่ะรู้แล้วเนาะว่าการนับเรานับยังไงนะดูวุฒิตัวเอง ดูวันที่เป็นคศหนึ่งแล้วนับไปหกปีหรือสี่ปีนะอย่าไปนับวันบรรจุนะเขาไม่ได้นับวันบรรจุเขานับวันที่เป็นคศหนึ่งนะชัดเจนนะไลฟ์สดเลยไม่รีบพูดได้ช้าๆแต่ถ้ากรณีอัดคลิปวิดีโอนะไปไวมากเพราะคลิปวิดีโอมันจะตัดเร็วนะเดี๋ยวถ้าถ้าคลิปมันยาวๆอ่ะมันจะเอาไปลง YouTube ไม่ได้ด้วยนะ อ่ะต่อมาอันนี้ครูหมีไม่พูดถึงละสองข้อนี้ครูหมีขอข้ามได้เลยนะ อ๋อเน้นค่ะบางคนเนี่ยบรรจุหนึ่งธันวาห้าเจ็ด แต่ครบสองปีไม่ได้เป็นคศหนึ่งก็มี บางคนบรรจุอ่าตอนห้าห้าครบสองปีห้าเจ็ดไม่ได้เป็นคศหนึ่งก็มี ก็มีในที่นี้คือไม่ใช่ว่าไม่ได้เป็นอีกเลยนะเป็นแต่เป็นช้า ดังนั้นท่านจะนับจากวันบรรจุมาสองปีแล้วนับถัดไปเลยอีกหกปีเหมือนที่คุณหมีนับให้เมื่อเช้าอ่ะหยาบๆแบบนั้นเลยก็ไม่ได้นะ เหตุผลคนที่ครบสองปีแล้วไม่ได้เป็นคศหนึ่งมีหลายเหตุผลค่ะอาทิหนึ่งใบประกอบวิชาชีพหมดอายุเขาก็เลยให้ไปต่อก่อนเนาะ หรือบางคนลาคลอดค่ะแม่ลาสามเดือนรวดค่ะทำให้ผลงานไปที่ต้องต้องประเมินสามเดือนครั้งอะค่ะมันขาดช่วงไม่มีผลงานให้ประเมินเขาก็เลยให้ขยับออกไปอีกดังนั้นใครรู้ตัวว่าอยู่ระหว่างประเมินเข้มคนที่อยู่ระหว่างประเมินเข้มกรุณาถ้าจะคลอดให้ดูวันของตัวเองนิดนึงนะในสามเดือนที่ท่านต้องถูกประเมินเนี่ยหากท่านจะลาลาสักครึ่งหนึ่งก็พออีกครึ่งหนึ่งต้องไม่ลานะแต่ถ้าบางคนเออฉันไม่ได้คลอดในไม่ได้ลาลาในช่วงสามเดือนรวดอะค่ะอ่าลาสี่สิบห้าวันของสามเดือนที่ประเมินนี้แล้วไปลาอีกสี่สิบห้าวันของเดือนถัดไปอย่างเงี้ยได้นะได้นะอ่า ดังนั้นสรุปแล้วมันมีหลายเหตุผลหลายปัจจัยของคนที่ประเมินคศ ประเมินเข้มไม่ผ่านทันทีในปีที่สองอ่าแต่อาจจะประเมินผ่านแต่ช้าหน่อยนึงบางคนถึงขั้นมีคดงคดีความนะลากยาวเป็นปีๆสุดท้ายมาคุณครูไม่ผิดกลับมาได้เป็นคศหนึ่งอย่างเงี้ยมีนะดังนั้นสรุปแล้วการจะทำวิทยาฐานะเนี่ยการนับก็คือนับนับหกปีสี่ปีสองปีเนี่ยตามวุฒิเนี่ยให้นับจากวันที่เป็นคศหนึ่งนะคะ อ่ะการยื่นค่ะบางคนก็งงว่าเอ๊ะฉันครบธันวาทำไมฉันยื่นธันวาไม่ได้ฉันครบสิงหาทำไมฉันยื่นสิงหาไม่ได้นะคะ การยื่นผลงานเนี่ยหลักเกณฑ์เก่าเขาให้ยื่นแบบนี้ ยื่นได้ตั้งแต่เดือนเมษาแล้วก็ยื่นได้แค่เดือนตุลาของทุกๆปีค่ะ ในหนึ่งปีเนี่ยมีสิบสองเดือนแต่เขาให้ยื่นได้แค่สองเดือนนี้คือเมษากับตุลาใครครบรอบอ่าใครครบธันวาเราก็ไม่สามารถยื่นตุลาได้เพราะมันเลยตุลามาแล้วเนาะครบธันวาเราก็เลยไปยื่นตอนเมษาอย่างเงี้ยค่ะอ่าส่วนใครที่ ครบตอนสิงหาเออก็โชคดีไปกันยาตุลายื่นตุลาได้เลยนะอ่าครบตอนไหนให้นับไปหาเดือนเมษาหรือตุลาถัดไปทันทีเนาะก็สรุปก็คือยื่นได้แค่ประมาณนี้ แล้วก็ อย่าใจร้อน ตอนนี้เราอยู่เดือนมกรา ไม่ใช่อบเสร็จปั๊บวันวันจันทร์หน้าเนี่ยเดือนกุมภาไปยื่นเลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะยื่นก่อนก็ผิดนะระวังโดนปรับตกนะเขาให้ยื่นแค่เมษากับตุลาเราเคยเจอเคสคุณครูยื่นเดือนกันยามาแล้ว <laughs> เขายื่นได้เดือนตุลาผอ.กองใจดีบอกให้เอามาเลยเดี๋ยวจะช่วยดูให้คุณครูก็ทำล่วงหน้าอยู่แล้วไงเตรียมความพร้อมมาเป็นปีๆพอเขาถามปั๊บก็เอาไปยื่นเลยแล้ววันที่เป็นไงคะวันที่จุดๆๆไว้เนาะผอ.กองก็แหมเกษียณหนังสือติดให้เลยเดือนกันยาเออแล้วเขาก็ทำเรื่องขอกรรมการแต่งตั้งกรรมการอะไรเบ็ดเสร็จอะไรเลยเงี้ยคือแบบอืมผิดกระบวนการไปนะ ผลเป็นยังไงไม่พูดถึงนะผ่านนะอืม สรุปคือเราอย่าไปยื่นให้มันผิดเดือนล่ะ ต่อมาคณะกรรมการมีใครบ้าง คณะกรรมการมีสามคนนะคะสามคนในที่นี้ได้แก่ใครบ้างหนึ่งเรียกง่ายๆว่าผอ.กอง ถ้าไม่มีผอ.กองล่ะคะ รักษาการผอ.กองได้นะคะอ่ะต่อมาผอ.โรงเรียนผอ.กองนี่คือกองการศึกษานะอ่า ต่อมาเป็นผอ.โรงเรียนค่ะผอ.โรงเรียนในที่นี้ผอ.โรงเรียนของสังกัดสพท.ก็ได้นะคะ สังกัดของท้องถิ่นก็ได้ ยกเว้นเอกชนไม่ได้นะคะอ่าต่อมา ครูค่ะ ครูเนี่ยระบุชัดไหมคะ พนักงานครูองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนาะตำแหน่งครู แล้วก็ต้องเป็นครูที่มีวิทยาฐานะไม่ต่ำกว่าครูชำนาญการ ครูชำนาญการก็คือคศสองค่ะ ตอนนี้ท่านจะทำคศสองท่านต้องหาครูคศสองมาเป็นกรรมการให้ท่านนะคะ แล้วครูคศสองในที่นี้ไปเอาสพทมาไม่ได้นะ ต้องเอาของท้องถิ่น เห็นไหมเขาเขาระบุชัดเจน ไม่เหมือนผอ.กองกองก็ท้องถิ่นนะ กองก็ท้องถิ่นนะ อ่า เพราะว่าสพทเขาไม่มีผอ.กองอยู่แล้ว แต่ผอ.โรงเรียนในที่นี้เขาไม่ระบุค่ะผอ.โรงเรียนนี่คือจะไปเอาของสพทก็ได้ ท้องถิ่นก็ได้ แต่ครูเนี่ยจริงๆสพทก็มี แต่เขาไม่ให้เอา เขาให้เอาของท้องถิ่นนะ โอเค ทีนี้เรื่องของการแต่งตั้งกรรมการมีหนังสืออีกฉบับหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหนังสืออีกฉบับหนึ่งมาประกบด้วยเลยนะ เขาเรียกว่าวเก้าอ่า วเก้ามาใหม่ค่ะ มาตอนกุมภาหกสองว่าด้วยเรื่องของแนวทางในการตั้งกรรมการโดยเฉพาะค่ะ ต่างอย่างไร ยุคที่ทำรุ่นที่หนึ่งนะ บางคนอ่ะเคยเจอคนทำรุ่นที่หนึ่งตอนหกหนึ่งรุ่นครูหมีใช่ไหมเออ แล้วก็เว้นวรรคไป แล้วก็จะมาเจออีกทีรุ่นเราเนี่ยระวังขัดแย้งกันเรื่องนี้นะ อ่า รุ่นปีหกหนึ่งของครูหมีเนี่ย การแต่งตั้งกรรมการเขาให้เสนอไปที่จังหวัดนะ แต่ทีนี้เมื่อกุมภาหกสองมีหนังสือมาใหม่ว่า ใจความจับใจความได้ว่าสรุปแล้วถ้ากรณีท่านจะทำคศสองนะคะ แล้วอบทที่ไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งที่จะแต่งตั้งให้เป็นกรรมการประเมินนะ เช่นผอ.กองนะคะ ของตัวเองไม่มีก็ไปเอาของที่อื่นได้ กองตัวเองไม่มีก็ไปเอากองข้างเคียงได้ค่ะผอ.โรงเรียนเห็นไหมผู้อำนวยการศึกษาหน่วยการศึกษาหัวหน้าส่วนราชการได้การศึกษาท้องถิ่นอย่างเงี้ยค่ะ คือสามารถแบบขอขอขอข้ามกันได้อ่านะคะ ขอความอนุเคราะห์เห็นไหมคะ ชัดเจนไหมคะ ขอความอนุเคราะห์นะคะ จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น หรือส่วนราชการอื่นนะคะอ่าให้แต่งตั้งข้าราชการที่เป็นพนักงานท้องถิ่นต่างสังกัดเนี่ยเพื่อมาเป็นกรรมการได้นะผอกองกองของ อบตเทศบาลตัวเองไม่มี รักษาการก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยไปขอจากกองอื่นได้เลยนะ ต่อมาผอ.โรงเรียนไม่มีอันเนี้ยขอจากที่อื่นได้เหมือนกัน ต่อมาครูไม่มีก็ขอจากที่อื่นได้เหมือนกัน เห็นไหมคะ กรรมการดังกล่าวก็คือสามตำแหน่งเนี้ยขอจากที่อื่นได้นะคะ แต่ว่า แตกต่างอย่างหนึ่งก็คือกรณีเนี่ยรายชื่อพวกนี้ไม่ต้องเสนอไปที่กจังหวัดแล้วนะคะไม่ต้องเสนอไปแล้ว ให้เป็นอำนาจหน้าที่ของทางหน่วยงานต้นสังกัดเนี่ย คณะกรรมการเนี่ยกรณีที่เสนอชื่อไปที่จังหวัดให้พิจารณาเนี่ยไม่สามารถแต่งตั้งคือสรุปแล้วคือกลายไปว่าคนที่จะทำประเมินคศสองเนี่ย กรรมการเนี่ยเวลาเราเสนอปุ๊บเนี่ยต้นสังกัดหาองค์